สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายช่วงเที่ยงมาถึงบ่ายนะคะทุกคน กินหมากทันใหญ่จ้ะกัดไปแล้วสามคำหน่วยเดียวอิ่มเลยค่ะทุกคนจ๋าถุงละห้าสิบบาท อันนี้คือแป้งกินไปแล้วห้าหกลูกนะคะ กินตอนเช้าไปแล้วห้าหกลูก มากินตอนเที่ยงอีกค่ะ รู้สึกเหมือนจะกินคนเดียวอีกแล้ว ก็เป็นผลไม้ที่เจ้าของมัก อ่าเอ่อคือส่วนมากเจ้าของซิมักผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆ อันนี้ที่มีน้ำเยอะแล้วมีความหวานฉ่ำๆแบบนี้นะจ๊ะ ฉ่ำๆกรอบๆอันนี้ก็สิมีรสฝาดเนี่ยมีหวานมีฝาด ถ้าไม่ติดฝาดก็ไม่อร่อยนะคะ เนื้อก็ไม่เมือกจ้ะ เออแซ่บค่ะ แล้วคุณลุงบอกว่าคุณลุงเอ่อบ่ได้ใช้สารเคมี บางหน่วยก็สิมีมีมีหนอนอยู่จ้ะแต่ว่าเฮาก็ไม่ซีเรียสถ้ากัดถึงตรงที่มีหนอนเจาะเราก็แค่เคาะหนอนออกแล้วก็กินต่อจ้ะทุกคน จ้าก็ดีกว่าอันผสมสารเคมีเนาะเพิ่นมีวิธีในการปลูกของเพิ่นจ้ะเพิ่นปลูกมาหลายปีแล้วได้เวลานี้เพิ่นสิขี่ใส่รถเอาใส่กระสอบขี่ใส่รถมาขายให้หน้าร้านเลยค่ะทุกคนเราซื้อกินกับแกเป็นประจำจนเพิ่นแบบมาเอิ้นหาจ้ะ ถุงละห้าสิบบาทนะคืออันนี้ครึ่งหนึ่งกินไปแล้วครึ่งหนึ่งจ้ะ เอ่อซื้อสองถุงซื้อถุงเดียวเพิ่นก็เชียร์ให้เอาสองถุงจ้ะสิหมดแล้วได้เพิ่นว่าเออชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะคะเหตุที่เชื่อเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อนมีวิธีในการทำน้ำหมักน้ำอะไรมาฉีดจ้ะมาฉีดที่ไม่ใช่สารเคมีที่ไล่แมลงนะจ๊ะมันเป็นสูตรแบบ ธรรมชาติมักนั่นมักนี้เพิ่นสิมีสูตรของเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็มาฉีดตอนที่เป็นดอกเป็นอะไรแบบนี้นะจ๊ะแล้วเพิ่นก็ ดูแลรักษาแล้วก็ห่อค่ะก็เลยไม่ค่อยมีหนอนมีแมลงมาเจาะก็ก็ ก็มั่นใจในระดับหนึ่งจ้ะว่าบ่มีสารเคมีค่ะเฮาก็กินแบบสบายใจเนาะเป็นส่วนอยู่บ้านใกล้ๆบ้านนางัวค่ะคุณตาเพื่อนปลูกหลายปีแล้วแล้วเพื่อนก็มาขายทุกปีจ้ะซื้อกับเพื่อนทุกปี เนาะผลไม้มีประโยชน์นะคะนี่พุทรา เพราะว่าถ้าเขาซื้อตามท้องตลาดก็เอ่อเขาก็ต้องทำใจตรงนั้นแต่ก็ซื้อกินอยู่ค่ะซื้อมาแล้วเขาก็แช่ไอ้อะไรนะเบกกิ้งโซดาหรือไม่ก็เกลือจ้ะถ้าเป็นแบบนั้นอันนี้นี่บ่แช่ก็ได้จ้ะแต่แป้งก็แช่เกลืออยู่ค่ะเพื่อ เพื่อไว้นะจ๊ะกับเบกกิ้งโซดากับบ่ได้บ่ได้ใส่เอาทั้งถุงเหลืองแล้วก็ถุงเขียวจ้ะถุงเหลืองคือกินตอนนี้เดี๋ยวนี้ถุงเขียวก็คือเอาเผื่อไว้เผื่อไว้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ถุงเขียวอ่ะจะออกกรอบกว่านะคะสีเขียวๆออกกรอบกว่าลูกชายจะไม่ชอบแบบแบบหวานสีมักออกไอออกฝักฝาดเปรี้ยวนิดๆนะจ๊ะ โอเคมากินพุทรากันจ้าหมักทันหมักทันบ้านเฮาเอิ้นหมักทันจ้ะ หวานก็ ฝาดนิดๆ ต้องมีฝาดนิดๆนะคะ ต้องสิแซ่บ หวานอย่างเดียวอ่ะ บ่แซ่บ อืมทุกคน